สวัสดีค่ะ โค้ชจ๋านะคะ โค้ชจ๋าเป็นคุณแม่ลูกสามนะคะ ที่เมื่อก่อนนะคะ เคยมีพุงย้อยๆย้อยๆซึ่งใหญ่มากนะคะ แล้วก็ไม่เคยคิดเลยว่าคนที่มีลูกจะสามารถกลับมาหุ่นดีได้นะคะ แต่พอเข้าโปรแกรมด้วยผลิตภัณฑ์ของ Herbalife นะคะ เพียงแค่เดือนเดียว จากที่ใส่กางเกงไซส์ เอว สามสิบ และมีพุงใหญ่มาก ลดลงเหลือไซส์ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด โดยที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลย ซึ่งมันสุดยอดมากๆนะคะ และตัวจ๋าเองก็ยังมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ มีปัญหาไมเกรนหนักมากนะคะ เมื่อก่อนกินยาวันหนึ่งเป็นกำ ปัจจุบันนี้นะคะ ใช้โภชนาการของ Herbalife มา สาม ปีนะคะ ไม่ได้กินยาเลยสักกระเม็ดเดียวนะคะ จนคุณหมอเนี่ยทักถามเลยว่าดูแลตัวเองแบบไหน ก็แนะนำคุณหมอให้มาดูแลสุขภาพด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ผันตัวเองมาเป็นโค้ชสุขภาพ เพราะอยากดูแลผู้คนให้มีสุขภาพดีเหมือนตัวเองนะคะ ก็เลยมาเป็นโค้ชในวันนี้นะคะ วันนี้ก็เลยอยากส่งต่อนะคะสำหรับคนที่อยากดูแลตัวเอง อยากลดไขมันลดสัดส่วนนะคะ หรือเป็นคุณแม่หลังคลอด เป็นคุณแม่ขณะตั้งครรภ์อยากดูแลลูกน้อยนะคะ อยากเข้าโปรแกรมแบบไหนทักจับมาได้เลยค่ะ โปรแกรมเรามีหลายรูปแบบนะคะ เข้าโปรแกรมกับจากนั้นนะคะ จะได้ข้อมูลการดูแลตัวเองแบบครบถ้วนนะคะ มีข้อมูลโภชนาการแนะนำให้เรียนรู้ทุกๆวันนะคะ สองเรามีตารางอาหารให้ด้วยนะคะ มีตารางการออกกำลังกายให้ด้วย ซึ่งเป็นตารางการออกกำลังกายแบบง่ายๆที่บ้านได้เลย และตารางอาหารนั้นบางคนกลัวว่าอุ๊ยจะต้องกินคลีนไหมไม่ค่ะ เรากินควบคู่กับอาหารปกติได้เลยนะคะ ไม่ยุ่งยากเลย เป็นการเข้าโปรแกรมแบบง่ายๆ สนุกๆ ไม่ต้องซีเรียสเลยนะคะ เพราะว่าการดูแลตัวเองนั้นต้องควบคู่กับการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เข้าโปรแกรมกับโค้ชวันนี้โค้ชมีโปรโมชั่นมากมายเลย รีบทักเข้ามาเลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ